โอเคครับ ก็สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ที่ใช้งานรถมานะครับ ตั้งแต่ปี 2018 ครับ จนจะครบ 2 ปีแล้ว นะครับ ก็มีคนถามเข้ามาว่า อัตราการกินน้ำมัน นะครับ คือเขาจะออกรถรุ่นนี้แล้วเขาศึกษาอัตราการกินน้ำมัน มัน เปลืองไหม มันยังไงนะครับ ก็ ผมจะมาพูดในเรื่องของ ระยะเวลาที่ผมใช้งานมา เกือบ 2 ปีนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับ ความคิดส่วนตัวของผมเลยนะครับ จะไม่ยึด หลักสากลหรืออะไรกลางๆเป็นหลักนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนใช้งานเองนะครับ ผมจะพูด เรื่องของ ความรู้สึกผมเองเลยนะครับ กับเจ้าตัว Z650 เนี่ยนะครับ การอัตราการกินน้ำมันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าดูที่หน้าปัดนะครับ เนี่ยน่าจะ 23 กิโล 23.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะมันมืดนะครับ รถไม่ได้ล้างเลยนะครับ อยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สำหรับตอนที่ช่วงที่ผมใส่ท่อแต่ง ก็ มันจะต่างจากท่อเดิมก็คือ ค่า AV เมื่อกี้ครับ มันจะลดเหลือ 21 กิโลเมตรต่อลิตรหรือเปล่านะครับ เวลาผมขี่มันจะขึ้นโชว์นะครับ อันนี้ คือส่วนตัวผมนะ ไม่รู้ว่าค่าที่แบบ สากลและกลางๆมันเป็นยังไงนะครับ คืออันนี้คือพูดในเรื่องของ ความรู้สึกส่วนตัวที่ผมใช้งานมันมานะครับผม ส่วนเรื่อง กำลัง ทอร์กกำลังแรงม้า กำลังฉุดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้น่าจะ 78 แรงม้าหรือเปล่านะครับ ก็โดนตอนไปจาก ER นะครับ เพราะว่า เขาทำวาง ระบบเครื่องยนต์ใหม่ แต่ว่าก็บล็อกเดียวบล็อกเดียวกัน นะครับ แต่ก็ด้วยที่ว่าแบบ น้ำหนักมันก็เบานะครับ ใช้งานง่าย มี slipper clutch เข้ามาช่วยในเรื่องของ การเข้าเกียร์การนี้ก็จะนิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าตอบสนองในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีนะครับ สำหรับคนที่จะซื้อนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณชอบแบบ4สูบ ก็ไม่ว่ากันครับ เพราะว่ามัน ก็ไม่ว่าใครแหละครับ ทุกคนมันย่อมชอบอะไรไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ2สูบก็ใช้งานบนท้องถนนบนในเมืองแบบ ทันใจครับ แบบใช้งานคล่องตัวในเมืองแบบโอ้สบายเลย แล้วรถผมตอนนี้มันเป็นรถที่แบบ คันเล็กก็ว่าได้นะครับ เล็กเลยแบบ ไปจอดใส่กับพวก R15 อะไรมันโอ้โหมันดูเล็กไปเลยนะครับ แต่ว่าก็ด้วยความที่แบบ เขาเน้นใช้งานชีวิตประจำวันมากกว่านะครับ ถ้าใครคิดว่าจะออกตัวนี้ผม ก็คิดว่า คุณต้องมองว่าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ ประจำวันหรือว่าคุณชอบแบบ ประมาณแบบสายเลสซิ่งหรือเปล่า ถ้าเลสซิ่งก็ไปสปอร์ตเลยนะครับ แต่ถ้า เอาตัวนี้มาใช้ชีวิตประจำวันผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากที่สุดเลย นะครับ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมเลยนะครับ ไม่มี อะไรมาแจมที่แบบที่เป็นสากลนะครับ คือความรู้สึกที่ผมใช้งานมันมาเกือบ2 ปีนะครับ ก็อัตราการสิ้นเปลืองเราก็ผมก็ว่ามันก็โอเคนะบ้านผมระยะทางประมาณเกือบ120 โล ผม ไปกลับ ก็เติมน้ำมันก็ 350 เกือบ 400 ไปกลับนะครับ ก็มันก็ไม่ได้เปลืองนะครับ ไปเขาค้ออย่างเงี้ยระยะทางก็ไกล ผมก็ หมดไปแค่ 700 อย่างเงี้ยครับ ไปกลับ นะครับ มันก็เหลือๆมาขี่อีกเยอะนะครับ ส่วนเรื่องของ ระบบเบรกก็มี ABS เหมือนกันนะครับ เบรกก็หนึบนะ หนึบครับ ก็รู้สึกหนึบอยู่ แต่ถ้าเปลี่ยนยางคู่ใหม่ก็น่าจะหนึบขึ้นกว่านี้ ส่วนตัวผมนะ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักผมว่า มันก็ไม่ได้หนัก ซะมากไปนะครับ ก็ ถ้าคนไหนที่เคยคล่อม ER หรือว่าลองขับ ER ก็น้ำหนักก็จะ เบากว่านะครับ แล้วก็ control ง่ายกว่านะครับ มันเวลาขึ้นไปขี่แบบมันสรีระมันจะได้กว่านะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมก็เคยขับ ER มานะ ผมขับ ER แล้วก็ผมก็มาซื้อตัวนี้นะครับ เป็นเคยขับของเพื่อนนะครับ ก็ไม่ได้แบบว่าของเขาไม่ดีอะไร แต่ว่าเราจะพูดแบบให้มัน ก็คือ ให้คนเขาอยากรู้อะที่แบบจะซื้อมาจะตอบโจทย์ไหมอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมก็เอา ความคิดส่วนตัวผมมาพูดเลยเพราะว่าผมเป็นคนใช้งานเองนะครับ ส่วนสำหรับใครที่แบบกำลังมองๆอยู่ก็ ตอนนี้มันก็มีตัว 2020 ออกมาแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปดูที่ศูนย์ kawasaki ใกล้บ้านท่านลองดูนะครับ แต่ว่าผมไปดูมาแล้วมันก็สวยนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูหรือว่าอยากเห็นชมหน้าหรือว่าความแตกต่างยังไงเดี๋ยว ผมจะขึ้นตัว i ไว้ข้างบนคลิปนี้นะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ความแตกต่างนะครับ เพราะว่าตัว 2020 มันจะเปลี่ยนไปเยอะเลย ทั้งเรือนไมล์ทั้งไฟหน้านะครับ มันก็ต่างกันเยอะ แต่ว่าแรงม้าอะไรบล็อกเครื่องอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ ยางเยียงอะไร ระบบต่างๆ ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ราคาก็น่าจะอัพขึ้นอยู่นะที่ผมไปศึกษามาราคาก็น่าจะอัพขึ้นอยู่ครับผม ครับในเรื่องของท่านั่งก็นั่งจะค่อนข้างจะ สบายหลังตรงนะครับรถก็ไม่ได้สูงอะไรมาก แต่ว่าถ้าใครอยากสปอร์ตหรือว่าอยากหมอบๆนิดนึงก็ไปเปลี่ยนแฮนด์นะครับเหมือนผมก็ไปเปลี่ยนแฮนด์มานะครับเป็นแฮนด์ Z300 นะครับจะสั้นลงแล้วก็หมอบลงนะครับ ครับแล้วก็สำหรับเรื่อง สำหรับคนที่จะซื้อ นะครับต้อง ทำงานอะไรมีเงินดาวน์เท่าไหร่นะครับผมบอกเลยว่า เขาดันให้ทุกเคสครับ เราจะซื้อรถอะไรเขาดันให้ทุกเคสครับ เหมือนผมก็เป็นฟรีแลนซ์ครับเป็นนักดนตรีรับเงินรายวันไม่ได้มีเงินเดือนอะไรนะครับก็ยังเคสนี้ก็ยังผ่านนะครับประมาณ5วันครับเรื่องผ่าน ผมก็รับรถเลยนะครับแล้วอีกอย่างคือมันมี gift voucher ให้เยอะมากเลยครับตอนที่ผมไปซื้อ 33,000 ครับ ใช้เงินดาวน์แค่ 9,500 บาทครับกับเงินที่ผมไปมัดจำ จะเป็น ผมไปมัดจำไว้ 1,000 ก็เป็น10,000 กว่าบาทพอดีนะครับ ผมบอกเลยว่าช่วงนั้น gift เยอะแต่ตอนนี้ก็น่าจะเยอะครับสำหรับตัวโฉมที่เป็นโฉมรถผมนะครับ ถ้าเป็นโฉมใหม่ไม่รู้ว่ามี gift voucher หรือยังนะครับก็ต้องเข้าไปสอบถามกับเซลล์หรือว่าทางศูนย์เอานะครับสำหรับผมคิดว่าที่ผมใช้งานมาเกือบ2ปีแล้วเนี่ย รถคันนี้ผมบอกเลยว่ามันตอบโจทย์ที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับ แต่ว่าก็ไม่เชิงว่าแบบที่สุดจะสุดอยู่แค่นี้นะครับก็คือหมายถึงสำหรับที่สุดในที่นี้ก็คือสำหรับในการแบบ ที่เราใช้ชีวิตประจำวันอะขี่ไปกินข้าวขี่ไป ธุระในเมืองทำนู่นนี่ไปเซ็นทรัลไปซื้อของอะไรจับจ่ายใช้สอยอะไรมันก็ตอบโจทย์เลยแหละครับนะครับก็ ใส่ท่อแต่งก็เสียงก็โอ้ดุดีนะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับที่ขอนแก่นไม่ค่อยมีคนขับเลยนะครับ <laughs> ถ้าใครดูคลิปนี้หรือว่าอยู่แถวขอนแก่นอยู่ใกล้เคียงที่แบบ เนี่ยก็ สามารถทักทายผมกันได้นะครับทักทายเข้ามาได้หรือว่าสนใจอยากขี่รถเล่นหรือว่าอยาก meeting นัดถ่ายรูป Z650 ด้วยกันยินดีครับผม ผมเหงามากครับอยู่ในกลุ่มมีผมคันเดียวครับ Z650 นอกนั้นก็ตัวอื่น <laughs> นะครับผม สำหรับผมแล้วรวมๆนะครับ Z650 ก็เป็นรถที่ดีคันหนึ่งสำหรับผมนะครับอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับไม่ใช่ผมเอาอีโหน่อีเหน่มาพูดแล้วแบบเฮ้ย มึงเหยียดค่ายอย่างงี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมไม่เหยียดอยู่แล้ว ถ้าผมชอบผมก็บอกว่าชอบถ้าผมไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบนะครับ อย่างนี้ ก็จริงนะถ้าคุณไม่ชอบคุณจะบอกว่าชอบมันใช่ไหมล่ะมันขัดความรู้สึกคุณไหมล่ะนะฮะ ก็ สำหรับน้องๆที่อยากได้ก็ให้ตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะครับมันไม่ยากครับที่เราจะมีครอบครองสักคันเนี่ยอันนี้ก็ ครับ ก็มาเปิดใจคุยกันเลยฮะ สำหรับคนที่อยากได้ก็มันไม่ยากเลยครับ ขอแค่คุณ มีความมุ่งมั่นที่อยากได้มัน ตั้งใจทำงาน สำหรับท่านใดที่จะออกหรือว่าอยากทราบอะไรเพิ่มเติมก็ ทักมาถามผมได้นะครับ ผมใช้รถมาเกือบ 2 ปี ขี่ไปประมาณ 16,502 กิโลเมตรนะครับ ไม่เห็นมันเงานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนใจหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับตัวนี้อีก หรือว่าอยากรู้ส่วนไหน นะครับ ผมก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษากับทุกคนที่ สนใจรถรุ่นนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ นะครับ